อย่าเว้าอย่าสายอายเจ้าผู้ขี้เด้อขี้เด้อผู้ขี้เด้อขี้เด้อ โอ้ยดอกพอบักคำหมดเป็นกรรมถูกเขาตัวต้อง น้องสิก้มเพียงใจของอายมาเจียระไนให้ใส่ จาน มาเจียระไน ให้ใส่ ใจ เออ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับกับการมาของนางเอกน้อยเสียงตาสอนหลายน้องอ๊ะอายสกุณาภรณ์ครับ สวัสดีครับ กับผลงานเพลงที่เกินเกินฝันแห่อายครับจากน้องอ๊ะอายครับส่งต่ออีกหนึ่งผลงานเพลงครับนี่คือใจเสาะบนเกาะนาคีผลงานเพลงที่ติดอันดับหนึ่งมาแรงใน YouTube ประเทศไทยของน้องอ๊ะอายสกุณาภรณ์ครับ
สองมือกลับลงตรงศาลเจ้าแม่นาคี ผู้สาวดอนธานี เอ่ยว่าจี ที่เคยสัญญากลางท่ามะนาวเคยควงผู้บ่าวมาก้มวันทาวันนี้ลูกมาคนเดียวแม่จ๋าพร้อมกับน้ำตา ที่โดนรำ ขอเสียงพี่น้องชาวบุรีรัมย์หน่อยค่ะ สถานใจลืมอะไรบอนเบานั่งตะมองกองเอาโอ้กังเอาหัวใจคนบ้า ภาษาธดาคอยเธอทุกคนหัวใจอย่าจากกันไป ใจอายคิดมา สักคาสัญญาต่อหน้านาทีสนิทดังนี้คำที่พูดไว้วันนั้น ข้าแตกสลายดินลอยเมื่อไว้ร่วมกันคำบอกน้องตัวติดกันดังประสันดวงแดงแค่ที่
พี่น้องเปิดกล้องครับกล้องก่อนเด้อมันจะสิบลาซานะคะ
ต้องตีกลองเสียงนกเอียงต้องตีกลองเสียงนกเอียงคอยเอียงจะมาเถียงมาแดเถียงมาแดเตียงเถียงมาแดเถียงมาแดเตียงเถียงมาแดต้องอย่างแรกจำหัวดอกซ้อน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 เกี่ยวก่อนจำจะทำบ่จำบ่จำมาจำบ่จำที่ขอกลางกายนาทีหน่อยนาทีน้อย เสียงลอยลอยดังค่อยๆอ้อยอิงเห็นสาวผู้น่าเอิญหัวไปมือถูละลวง วันแม่นางที่อ่อนออกเป็นคำทวงเมื่ออายเพชรพวงได้สาวพวงคนไม่แล้วบอก ใจสองลูกมันก็จะแม่นาทีบนน้องฟ้าคนก็ทักไปยินดีสวรรค์คำพ่ออะไร หอดเลือดต้องสักทีเสาอีนี้ดีแต่บอกเสาอีนี้ ที่มีเมตตา ต้องไปแล้วหัวใจตั้งสูงต้องไปแล้วหัวใจตั้งสูงวันบอกย้ำคำว่าเจอพอตั้งใจก็เลยเลยหันจอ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 ยไอ้ก็อ่อยแล้วเมากันลาดาน้ำล้นมีนาลานาน้ำล้นมีนาก็ร้อนคำลาก็เธอ ก่อนเธออาย มองวนวนมองหลับเรามองวนวนมองหลับเรากันหน้ามาดอกันดูอุดรมันแกงมาคำน้องของใจทั้งสองอยู่ตามกองอ่อนให้ฮักเธอได้รันอ่อนไอ้ตันย้อนทำบอนบ่จำ บ่จำและบอกทีมาจำและบอกทีในนั้นเพียงเกียรติแดงคมอน้องย่อมืออ่อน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 วันนี้ตั้งตาคอดูสู้กับเขายังคงไล่ลงมือนัดกันใหม่ใจไรแค่ให้เขาได้ยังรอเธอแต่เขาคนนั้นต้องสัญญากันมาเด้อ มาเด้ออาย
ขอบคุณทุกความรักความแพงทุกความเมตตาที่มอบให้อีหลาน้อยน้องอายสักุณาพรนะคะ รบกวนแม่แม่ท้ายเกิดมาเลยก็ได้เด้อนะคะ จะได้ง่ายและก็สะดวกขึ้นนะคะ
ขอฝากซิงเกิลใหม่ล่าสุดจากน้องอ๊ะอายสกุณาพรครับ นี่คือผลงานเพลงลำโขงป้องกันครับ จากค่ายเพลงเป็นหนึ่งครับ
ผ่านจะเข้าเด้อฟังคุณเด้อไปที่ละฟังนะคะ
คิดหอดไรเด้ผู้บ่าวเราเอาอยู่เป็นตาสาวบางบัวท่านไอายบ่ตรงว่าตัว หรือว่าให้ลงเพลงน้องเจ้าขึ้นไปทั่วเจ้าดอกฟ้าบัวกดหัวอย่าตัวน้องเออ คนเกี่ยววันบนขาดพนมคนเกี่ยววันบนขาดพนมคนเกี่ยววันบนขาดพนมคนเกี่ยวขาดพนมคนเกี่ยวขาดพนม สัญญาไว้บนงานงาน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 สัญญาไว้บนงานค่ะ ผู้บ่าวแข่งคำมวนอย่าใจละลวนละเด้อเมื่อเฮาห่างกัน เอาหาดพนมคิดฮอดทุกวันอย่าตั้งสำคัญเมื่อสัญญากันงาน ที่มาบุญที่กี้ไปมาเขาก็เจอห้อยบาทกันเจ้าพระองค์ยอดคนโทขอลองสู่ทองเดือนหัวใจว่าพี่ชายมาจองใจนั่งหนองน้องจะมาเปลี่ยนปันว่าทออันว่าฮักพี่น้องมาดักอยู่เงินตัน แม่น่ะของเจ้าเอ๋ยนั่นทั้งหลายช่วยเป็นพยานไหลลงและมานานแสนนานไหลลงและมานานแสนนานช่วยนี้นานกันผัดสีพันดอนช่วยนี้นานกันและผัดสีพันดอนวิงวอนอยู่ตรงรักลาบ่ได้จะป้าให้เจ้าล่องเรือลอยที่ทอดสาวไทยสักหน่อยที่ทอดสาวไทยสักหน่อยเรือสักห้อยไอลอยเข้ามาเรือสักห้อยไอลอยเข้ามา รักกันไปละนานแสนนาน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 รักรักรักกันไปละนานแสนนานสองหอระบาลาวสาวไทยสองหอระบาลาวสาวไทยสองหอระบาลาวสาวไทยสองหอลาวสาวไทยเฮาเฮาสาวไทยไทย บาลา กับพี่หลับตาเห็น ตังไม่หลับตาน้องเขาทำแรกหลับตาตาไตตาจะได้จะเป็นกันซ้ำอย่าใส่หัวใจอยู่สยามตั้งไปลำตั้งแต่ผมดำยังมาเป็นน้องกันว่าในสัญญาห้ามใจเขาขาดอย่าลืมอย่าหลงอย่าใจเดือ อย่าใจ เด้อ
ใจเย็นๆนะพี่น้องเด้อแล้วก็มาได้ ทุกคนนะคะ เดี๋ยวให้อีหลาร้องเพลงจะเข้าสะกอนเดี๋ยวจะไปใส่ใจไม่อีกรอบหนึง
ยังอยู่กับน้องอ๊ะอายนะครับส่งต่ออีกหนึ่งผลงานเพลงครับนี่คือสถานะหมอลำครับ
ถ่ายขึ้นมาเลยนะคะถ่ายขึ้นมาเลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
แม่อายรับบ่ได้ ลูกสะใภ้ไปหากินรำกิน ศักดิ์ศรีต้อยต่ำจำดินเงินตัดสินบ่มีค่าพอ ให้คิดให้เหงา อุกอังเอาหัวใจเด้นอนสายป่านกับ มีแต่ความท้อกับชีวิตรายวัน เมื่อได้ชอบเข้าข้างสักหาทางรายได้พอมี ได้ยืนอยู่บนเวทีทำใจดนตรีส่งเสียงขับคราง บางวันกล้ำกลืนเห็นคณะอื่นคนขี่รถผ่านความรู้สึกอยากกินสถานน้ำตาไหลผ่านอันสอบหัวใจ สถา